ครับผมก็วันนี้นะพวกเรามาร่วมโครงการวัคซีนเพื่อคนไทยใช่ไหมก็เป็นงานการกุศลเนาะเพื่อที่จะร่วมกันบริจาคคนละ500 บาทเพื่อวิจัยวัคซีนโควิด -19 นะฮะเพราะว่าจริงๆเราก็เข้าสู่เฟส 3 แล้วใกล้จะสำเร็จแล้วยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาร่วมกันบริจาคแค่เพียงคนละ500 บาท เพื่อที่อนาคตโควิดจะได้หมดไปและคนไทยจะได้กลับมาเที่ยวกันอย่างเต็มที่สักทีเนาะใช่ไหมฮะเชิญชวนทุกคนนะครับ
มีวิธีรับมือในช่วงโควิดตอนนี้ยังไงเพราะเขาแบบเริ่ม
ครับผมทุกวันนี้นี่เวลาแม็กออกจากบ้านนะฮะโทรศัพท์ก็ยังลืมนะฮะเสื้อผงเสื้อผ้าบางทีก็ลืมแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยลืมก็คือแมสอ้าวโชว์หน่อย ติดกระเป๋ามาเมื่อกี้เห็นอยู่โชว์เขาหน่อยไปเราไม่เคยลืมนะสิ่งนี้บางที
จริงๆนอกจากแมสแล้วผมก็ไม่ลืมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
และอีกอย่างหนึ่งผมเขียนไว้ที่หน้าอกเลยครับ
ว่า
อย่าเอามือจับหน้า
นาเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันเสี่ยงได้ครับผม
สิวขึ้น
ลอง
ครับผมก็ประมาณนั้นจริงๆก็อย่างที่บอกล้างมือให้สะอาดพกเจลนะถือพกแมส
ครับ ครับ
รักษาระยะห่างกันนะป้องกันไว้ก่อนนะฮะ ประมาณนั้นฮะ
ครับ
โอเคครับ
ครับผม อ้าวเริ่ม
ผลงานปีหน้าใช่ไหมฮะฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับ
อ่าครับ
พี่มาร์คก่อนเลย
ครับผมก็domundi ก็มีคนถามมาเยอะมากนะครับผมว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผมพี่มาร์คเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนของdomundiเลยแล้วกันนะว่าปีหน้าเรามีโปรเจกต์ทำเยอะมากๆนะครับผมมีทั้งซีรีส์มีทั้งเพลงมีทั้งนู่นนี่คือเยอะมากๆนะครับผม
ใช่ครับ
อดใจรอนิดนึงนะครับผมมีแน่นอนนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เรามีโปรเจกต์ที่จะทำอยู่แล้ว
นิดนึงนะครับ
แต่คือประเด็นว่ามันติดเรื่อง
ติดปัญหา
อะไรนะสภาพมลภาวะนะครับผมแล้วก็พวก
แล้วก็ติดโควิด
โควิดนะฮะมันก็เลยต้องระงับไปก่อนนะครับผมแต่ปีหน้าแน่นอนครับผมมีแน่นอนนะฮะรอติดตามแล้วกันนะแล้วแต่ละคน
ครับ แล้วก็จะมีผลงานของแต่ละคนด้วย
ใช่ใช่ครับผม
ครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับติดตาม Y Destiny นะครับผมปีหน้านะครับผมต้นปีหน้านะฮะติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับ
ครับผม
ต้นปีหน้าเลยน่าจะกุมภานะครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
มีผมด้วยครับ
อ้าว
มีผมด้วย
มีด้วยมีหมดแหละแล้วก็
อ้าวเหรอ
มีทุกคนตรงนี้เลยครับมีทุกคนตรงนี้เลย
มีหมด ใช่
ครับผม อ่า